ส่วนใหญ่จะมาทักทายหนูฟังเพลงพี่ตั้งแต่ประถมอันนี้ไม่เอาไม่ไม่ไม่ควร <laughs> นี่ล้อเล่นเขาก็จะมีทักครับก็ก็ทักทายว่าเออกลับมาแล้วนะยังยังอยากฟังเพลงอยู่ครับแล้วก็มีเด็กรุ่นใหม่ๆมาทักทายว่าเอ้ยพี่ออกเพลงนี้โอเคเพราะว่าหนูฟังพี่ตั้งแต่ประถมอะไรเงี้ย
ถ้าเธอโดนเท โซเซมาที่ฉัน ให้ทุกวันให้ฟินจนจูใจ เทแก้วที่เหงา เทเขาที่หมดใจ เธอมีแก้วอยู่กี่ใบ จะเติมหัวใจให้หมดเลย
เทแก้วที่เหงามันเป็นต้องการให้มันเป็นสีสันใหม่ๆก็เลยส่งงานให้กับน้องๆที่เป็นเด็กรุ่นใหม่นักดนตรีรุ่นใหม่นักนักดนตรีนักร้องรุ่นใหม่ทำออกมาเพราะว่าคำบางคำที่ที่เรามีมา มันเป็นคำแบบ สมัยสองพันนะอ่าแล้วเขาบอกพี่คำนี้แม่งเชยไปแล้วพี่เปลี่ยนเถอะ ถ้าเป็นเนื้อหาเก่าๆหรือว่าคำพูดที่มันแบบว่าเชยไปแล้วเด็กสมัยนี้เขาไม่ใช้กันแล้วอย่างเงี้ยมันก็อาจจะไม่ติดอาจจะไม่สะกิดหูเขาก็ได้แล้วเด็กยุคที่ เขาเรียกอะไรถัดจากนี้อีกสักสองสามปีที่กำลัง ที่กำลังโตเนี่ยอาจจะไม่ทันแล้วอาจจะไม่ได้รู้จักชื่อของเราเลยก็ได้แต่ช่วงยังดีที่เรายังมีแฟนรุ่นเก่าๆที่ยังชื่นชอบในผลงานไอน้ำยังชื่นชอบในการแสดงคอนเสิร์ตของผมอยู่ยังยังซื้องานของเรายังเสพงานของเราอยู่โชคดีตรงนี้แต่ว่าก็ ยังไงมันก็ต้องพัฒนาเรื่อยๆพัฒนาเปลี่ยนแปลงเรื่องราวเรื่องใหม่เราไม่สามารถไปเจาะกลุ่ม ฐานมัธยมได้แน่นอนผมเชื่อได้อย่างนั้นยากมากนอกจากเราจะไปต้องไปเต้นเฮ้ยภาพแต่ลุงมาทำอะไรอ่ะลุงมาทำอะไรอ่ะลุงมาทำอะไรอ่ะ
โดนเท
มันไม่ใช่แล้วครับ
โซเซมาที่ฉัน